คิดอันนาอันดา
เด็กๆ วันนี้ป๊าป๊ามาม่าใจดีจะพามาซื้อขนม
ฮะ
ดีใจไหมคะ
ดีใจ
แต่มีข้อแม้ว่า ต้องใส่ในรถเข็นคันเดียวให้ได้ โอเคไหม
โอเค
เยอะไหมรถเข็นคันนึงเยอะเนาะ เยอะมากอ่ะป๊าป๊าขอดูรถเข็นหน่อยป๊าป๊าเข็นรถมาให้ลูกหน่อย
ใหญ่หรือเล็กนะรถเข็น
นี่ป๊าป๊าเข็นรถไปแล้วทุกคน
มาเล็กขนาดนี้
ทุกคน นี่นะคะ อันดาอันนาต้องซื้อขนมใส่รถเข็นคันนี้ให้ได้นะคะ
เดี๋ยวถือให้เอง ใช่
ของ EQ ล่ะคะ อ๋อของ EQ ก็มีคันนึงนะคะ นี่นะคะ อันดาอันนา
ของคิวใหญ่
แล้วหนูจะใส่ได้ไหมเนี่ยขนมอ่ะ
ใส่ของคิวอะใส่ได้หนึ่งอย่าง
เดี๋ยวเรา งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรที่ใส่รถเข็นของอันดา
ใส่ อันนารู้แล้วว่าจะใส่อะไร
อันนาแล้วก็ของ EQ ได้นะคะ ว่าจะเป็นอะไรที่ใส่ได้นะคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
ได้
เรามาดูนะคะ ว่าวันนี้อันดาอานาจะหาของที่สามารถใส่รถเข็นอันนี้ได้หรือเปล่านะคะ
อันนี้ใส่ไม่ได้ไปอยู่โซนอื่นกัน
ไปดูโซนอื่นกันค่ะเด็กๆEQ ไปแล้วนะคะทุกคนนี่ EQ ก็มีคันหนึ่งนะคะทุกคน นะคะ
อันนี้ใส่ได้ไหมลองใส่ดูสิ ใช่
อันนี้ก็ไม่ได้นะคะทุกคน EQ ล่ะคะ EQ เอาอะไรครับ EQ ยังหาไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้อะไรคะอันนา เยลลี่นะคะ เยลลี่ก็ไม่ได้ทุกคน
อันนี้ใส่ได้ไหมอ่ะอันดา
อันนี้ ใส่ได้ไหมอันดาลองดูสิ
ไม่
ไม่ได้นะคะ
ไหนลองอันเดียวสิ ไหนลองอันเดียวสิไม่ได้
อันนี้ได้ไหมอันดา ไม่ได้นะคะทุกคน อันนาเลือกอยู่นะคะ อันไหนดี อันไหนดี
อันนี้ได้ไหมอันนาอันนี้ของโปรดของอันนา ได้
อันนี้ของ EQ ค่ะ
ใส่
อันนี้ต้องเป็นของ EQ นะคะ
อันดาเอาตังค์ว่ามาให้อันของคิวใส่ได้แล้วอะอย่าง
ของ EQ ใส่ได้ไหมครับ
สิ ก็คิวใส่ได้แล้วอะสองอย่าง
เอา EQ ได้หนึ่งอย่างแล้วนะคะทุกคน
โอ้ยอันตะกร้ามันสิวเกินไป
คิวเอาไหมคะ
อันนา
เอาของเจเจ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ของคิวนะคะ เจเจ
เจ๊หน่อยครับ
เจเจผิดกติกานะคะ เอามาใส่ตะกร้า EQ ไม่ได้นะคะ นี่
อันดาอันนี้ใส่ได้ไหม ของอันนี้สิว่าใส่ได้ไหม
อ๋อของคิว อันนี้ได้ไหมคะ
อันนี้ใส่ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้นะคะเราลองไปหาดูอย่างอื่นค่ะทุกคน
อุ้ยอันนี้ใส่ได้ไหมแต่มันใหญ่แล้วมันก็น่ากลัว
โอ้ยมันใหญ่เอาแต่มันใส่ได้นี่เด็กๆมันใส่ได้แล้วนี่ใส่ได้ลองใส่ให้ดู
แต่ว่ามันน่ากลัว
อ๋อมันน่ากลัวนะคะ อันที่ใส่ได้ก็น่ากลัวนะคะ ไม่กินนะคะเด็กๆ เราไปหาอะไรที่เรากินได้แล้วใส่ได้ไหมเด็กๆอุ้ย
นี่อันนี้คอนลองดูไหมว่าใส่ได้
อันนี้ยูนิคอร์นนะคะนี่
สวยอ่ะอันนี้ดูซิใส่ได้ไหม
ใส่ได้ไหมคะ
ได้
ไม่ได้ค่ะล้นค่ะ
โอ้ยอ่ะ
นะคะ เด็กๆก็กำลังตามล่าหาของที่จะมาใส่ตะกร้า จิ๋ว ไม่ใช่ตะกร้าสิคะรถเข็นจิ๋วนะคะคันจิ๋ว EQ ค่ะ EQ ได้ยังครับ EQ ได้1ห่อแล้วนะคะนี่
เขาบอกว่าให้ซื้อของเล่นเหรอ
อ๋อได้ของเล่นก็ได้ค่ะของเล่นที่สามารถใส่เข้าไปในรถเข็นคันนั้นได้นะคะ
อันนาคิดออกแล้วว่าของเล่นอะไรที่ใส่ได้
ตามอันดานาไปเลยค่ะ
ของเล่นอยู่ตรงไหนอ่ะ
EQ ไปแล้วทุกคน EQ ไปแล้วนะคะ
แล้วจะต้องช่วยว่า รถเข็นต้องขึ้นอันนี้
รถเข็นคันจิ๋วเนี่ยเหรอคะไม่เป็นไรค่ะรถเข็นคันนี้ขึ้นลิฟต์ได้นะคะทุกคน มันจิ๋วมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันดานาก็ กำลังมองหานะคะเด็กๆบอกว่าจะไปดูโซนของเล่นนะคะ นี่นะคะอันดานาก็เปลี่ยนโซนนะคะในเมื่อขนมใส่ไม่ได้นะคะ มาลองดูนะคะ ว่าอันนาอันดาจะซื้ออะไรนะคะ ต้องเป็นของที่เราอยากได้ด้วยใช่ไหมคะอันนาอันดา
ของตีก็ยังตาย อันนาอยากได้แต่ของชิ้นใหญ่อะ หนู
มาดูกันนะคะ
อันนาอยากได้ชิ้นนี้
ลองดูค่ะใส่ได้ไหมคะใส่ได้ไหม
ไม่น่า อันนาอยากได้ชิ้นนี้
ไม่ได้นะคะ ได้ไหมได้ไหมทุกคน
หนูอยากได้ของเล่นจังได้อยู่นะ
ไม่ได้นะคะนี่นะคะ
แต่อันนา
ดินน้ำมันได้ไหมคะ ได้เอาไหมคะ
ไม่เอาอ่ะ มันน้อยเกินไป
มันน้อยเกินไปนะคะนี่นะคะที่ใส่ได้ก็ไม่เอานะคะมันน้อยเกินไปนะคะทุกคน อันดานาไปหาชิ้นอื่นนะคะ
อุ้ยอันนี้มันก็เล็กเหรอ ไม่รู้
นี่นะคะมาดูนะคะ อุ้ยใส่ได้นะอันดาเอาไหม ไม่เอานะคะ นี่นะคะอุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอะบาร์บี้ด้วยอันดานา
ไหนมามี่ ไหนอันนาบาร์บี้ มี
นี่ค่ะเซตบาร์บี้
อันนี้มีที่ทำอาหาร
ดูนะคะจะใส่เข้าไปได้ไหมคะ รถเข็นพังแล้วอันดา นะคะอ่ะมาเอาใจช่วยค่ะใส่เข้าไปค่ะ
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้นะคะทุกคน
ถ้าใส่ได้อันนาก็จะเอา
ไปค่ะไปดูของชิ้นอื่นค่ะ
เราให้จับของชิ้นเดียว
ไปดูโซนอื่นกันนะคะ
หนูกระเป๋านักเรียน อยากรู้จังว่าจะใส่ได้หรือเปล่าอยากรู้ว่า
โอ้โห
มันใหญ่ขนาด
อันนามันใหญ่กว่า รถเข็นหนูประมาณ100 กว่าเท่านะคะตอนนี้
งั้นเดี๋ยวเรา
อ่ะใส่เข้าไปค่ะ
รถเข็นแบน มันแบนแล้ว
สอไหมล่ะดินสอน่าจะใส่ได้นะ
ตารู้
เด็กๆดินสอน่าจะใส่ได้นะเอาไหม
ไม่อยากได้มุกพระลง
แต่ต้องเป็นของที่เราจะเอาจะใช้ด้วยนะคะ
ใช้ไม่ได้อยากใช้อันนี้
อันนาอยากใช้อันนี้นะคะทุกคน ใช่มันผิดนะคะไม่ได้ค่ะ
สำหรับไปโรงเรียน
อันนาใช้กระเป๋าโรงเรียนอยู่แล้วนะคะ
ก็ใช่สิแต่เรียนโทรศัพท์ก็ใช้ได้แต่ว่ามันผิดกติกา โอ้โหใบนี้ลองใส่กันดูไหมอันดา เอามา เอาวางลงวางลงเขียนลง
ไม่ได้นะคะ
นี่สิ
ไม่ได้ค่ะ
อยากได้แต่ไม่ได้เพราะว่ามัน ไปดูตอนอื่นนะตอนนี้น่าจะมันไปดูตอนอื่น
ไปดูโซนอื่นกันค่ะ
อยากรู้จังว่าอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นแฟ้มค่ะเด็ก
โอ้ว้าวสวยจังแฟ้มไหล
ๆลองใส่ดูค่ะใส่ได้ไหม
แอบแอบ
<laughs>
แอบแอบ
นี่นะคะเราลองเปลี่ยนโซนนะคะ
ไปกันต่อ
ของเล่นก็ไม่ได้นะคะทุกคน
อุ้ย
ตุ๊กตาเหรอคะเด็กๆ
น่ารัก น่ารักไหมอันน่าใส่ตรง
หมอนผ้าห่มค่ะไว้สำหรับซุกมือดูสิคะใส่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
งั้นเดี๋ยวนอนก่อนนะ หอวิววิววิว
ไปนะคะอันนาไม่ได้ใส่ก็ยังได้นอนก็ยังดีนะคะทุกคน
ตื่นแล้ว
ตื่นไวมากค่ะ นี่นะคะอุ้ยอันนาอันนี้ใส่ไม่ได้หรอกค่ะลูก
อันนาอยากดี
อันนาอยากดีดกีตาร์นะคะไม่ได้ค่ะเขาล็อกไว้ค่ะลูก
โห เอาขี้เหรอ อันเล็กได้
อันนี้เป็นอูคูเลเล่นะคะ
อันนี้ใช้ได้ไหม
นี่นะคะ ไม่ได้ซื้อได้ลองเล่นก็ยังดีใช่ไหมคะอันนาอันดา เอาขอเพลงสนุกสนุกหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้น่าได้อันนี้ได้
อุ้ยอันนี้เท่อะอันดา
อันนี้แบบสนุก
อ๋ออันนี้แบบสนุกนะคะ
เป็นเพลงแบบเพลงของปกติเขาจะใช้กับการศิลปะกัน
อ๋อ
เราต้องดีดกับมือที่เราถนัด ไม่เจ็บมือเพราะว่ามันเป็นของแบบ
อันนี้คุณครูอนาสอนอูคูเลเล่ใช่ไหมคะ
ความจริงก็เล่นไม่เป็นหรอก
<laughs>
แต่เล่นมั่วๆ
ไปค่ะเด็ก
โอ๊ย ออกกำลังกาย
ๆอันนา เครื่องมันใหญ่ขนาดนี้จะใส่เข้าไปได้เหรอคะลูก
ไม่ได้แต่อนาจะเล่น อันนาปั่นถึงจ้ะ อุ้ยอ้ายอันดาจะปั่นถึงแล้วเฮ้ยสิอันนาเร็วเร็ว
นี่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้รถเข็นเด็กๆวางทิ้งไว้ตรงนี้แล้วนะคะ
แต่ก็ลองเล่นไปเลย
นี่นะคะ
ลองเล่นดูก็เลยกัน อ้าย
อันนานาก็ถ่ายสกูตเตอร์รอแล้วนะคะ
อันนี้เหมือนเราเคย อันนี้เหมือนเราเคยมีนะ สวัสดี
นี่ไงคะอันนี้คันนี้ใส่ได้เหรอคะอันนา
ไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้นะคะ
อันดาอันนั้นได้นะ
ไปแล้วนะคะทุกคน อันดาไปแล้วนะคะมันคันเล็กไปค่ะลูกอันนี้
ขอ คันเล็กไปก็จริง อันนาปั่นคันใหญ่ได้แต่แบบสี่ล้อ หรอกคิวอ่ะ
นี่นะคะ อันนี้
น่าจะตักดินนะคะ
รถตักดินเหรอคะ
อันนาจะมา อยากให้ตักดินตรงไหนคะอันดาต้องถามนะว่า จะไปตักดินตรงไหน ให้ตักดินตรงไหนบ้างคะ ตักดินตรงนี้
อุ้ยคันใหญ่ดีนะคะนี่อันดานะ
ค่ะ ตักข้างเรียบร้อยแล้วค่ะ
รถ ตักดินตักทรายนะคะนี่
เรียบร้อยค่ะตอนนี้ที่พอดีของอันนา มีสี่ล้อด้วย พอดีกับอันนาเลยตอนนี้คันคู่เรา
ไหนคะ นี่นะคะ
อันนาเอาคันนู้นออกไปสิอันนั้น
นี่นะคะ อันดาก็ เล่นทุกคันนะคะ
ก็สีนั้นดีกว่านะ ก็สีนั้นบ้างไหม สีนี้ไม่เอาเล็กกว่า โอ้โห
นี่นะคะ
ย่อยอาหารได้ไวขึ้น
เครื่องออกกำลังกาย
อ๋อ
อันดาค่ะก็ให้ออกกำลังกายค่ะ เหนื่อยนะคะหลังจากที่หาของมานานนะคะอันดาก็หลับจริงๆเลยนะคะ
เช้าแล้วเหรอเนี่ย ตื่นหน่อย ตื่นแล้วอันดาหลับจนเช้าเลยนะคะ
หลับจนเช้าเลยนะ
อันดาตื่นสายเกินไปป่ะเนี่ย ก็ทำได้
นี่นะคะทุกคน EQ ก็ได้รถคันใหม่ของคิวแล้วนะคะนี่
เร็ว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  เร็วอยากลิงด้วย รถเข็น
แล้วเขียนบอกตอนนี้ช่วยหาของมาใส่ฉันทีเถอะ
นี่รถเข็นอยากเล่นอันนี้ รถเข็นตักอยู่ ให้ตักดินตรงไหนบ้าง
ตักได้ไหมคะตักได้ไหมคะ
ตักไม่ได้มันพังอย่างเงี้ย
นะคะมาดูฝั่ง EQ กับป๊าป๊าบ้างนะคะว่า ได้ของอะไรบ้างนะคะ
ครับเอาอะไรบ้างลูก
อันนาดาตอนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะนี่
ขนมไหม
นาดาโชว์หน่อยค่ะ
ขนมนะครับ เอาหยิบเลยลูกหยิบเลยลูกหยิบมาใส่เลย
นี่นะคะ
เอาหยิบมาใส่เลยครับ อะไรลูกอะไรลูก หยิบใส่เลย
โอ้ของ EQ ใส่ได้สบายนะคะทุกคนนี
โอ้นี่ขนม
่
คิวเอาอีกไหมครับ
ไม่ได้ ไม่ชอบ
เอาอีกไหมครับ
ไม่ชอบ
เอาอีกหรือพอแล้วลูก
EQ เอาอีกนะคะ
เอาอีก
EQ ไปหาอีกนะคะทุกคน
คืออะไรจะหาลูก อยากได้อะไรใส่ได้มาไปช่วยถือมาช่วยถือช่วยถือ ครับคืออยากได้อะไรอีกลูก
อันนี้
เอาคือลูกอมเหรอครับ
นี่นะคะอุ้ยลูก
ลูกอมเหรอลูก
EQ ได้ลูกอมอีกแล้วนะคะทุกคนนี่
โอ้ จะเอาสีไหนครับ สีนี้ลูกใส่เลยครับ
นี่ค่ะ EQ ได้ของเต็มตะกร้าเลยนะคะทุกคน
นี่ โอเค พอยังลูก
ตะกร้ายังใส่ได้อีกนะคะ
พอแล้ว
ต่ออันนานะคะ
ไอคือได้สามอย่าง
ของ EQ ได้3อย่างอ่ะอันนาเอามั่งไหมคะอันนาดามั่งไหมคะ
อุ้ย
รวมใส่ได้ไหมลูกใส่เล็กได้ไหมคะ
ได้
ใส่ได้
ใส่ได้ต้องสองอันแน่
ใส่ได้สองอันเย่
สรุปว่าใส่ได้แล้วนะคะทุกคนนี่อ่ะ EQ มา
เอาอะไรอีกไหมลูกอะไรอีกไหมอาดานาจะหาอีกไหมลูก
ลูกอม
ขนม กับขนม
ลูกอมกับขนมนะคะนี่
อันนาจะรู้ อม
EQ ได้ลูกอมนะคะ
อม
ลูกอม
แล้วอะไรครับอะไรครับคิว
ขน
ขนม
แล้วก็ขนม
ม
ขนมอะไรอย่างครับ
ใส่ตะกร้า
อะไรนะที่ลูกอันนี้คืออะไรครับ
ใช่
ขนมเหรอครับ
ใช่
ใช่ขนม
EQ เอาอะไรเพิ่มอีกไหมครับ EQ เอาอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
เก็บไหวไหมลูกเก็บเพิ่มอะไรอีกไหมครับ
EQ ไม่เอาแล้วนะคะทุกคน
ขน ม
นี่ EQ ได้แค่3 อย่างนะคะ
ขนม ได้แล้ว
เรามาดูฝั่งอันทานามั่งนะคะทุกคน
ครบแล
อานาจะได้อะไรบ้าง
้ว
คะ
อยากได้ทอง
อัน
ใส่ได้ไหมคะ
นาอยากได้ทองนะคะทุกคนมาดูค่ะว่าใส่ได้ไหมคะ
ใส่ไม่ได้ ไม่ได้
ใส่ไม่ได้นะคะ
มันเป็นทองเลยนะบอกเลยว่าเจ๋งได้ ได้
อันไหนใส่ได้คะ
ได้
ของ EQ ใส่ได้ไหมของ
ใส่ได้
EQ ใส่ได้ไหม
ใส่ให้เจ้ไหมลูกใส่ให้เจ้ไหมลูก
ได้
ใส่ไม่ได้คือไม่เอา
EQ ไม่เอานะคะใส่ได้แต่ EQ ก็ไม่เอานะคะทุกคน
ไม่ได้อันนั้นเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกัน
โอเคค่ะของอันนาคนละ1ชิ้นนะคะ
คิดว่าอันนาอยากได้อย่างอื่นอีกอ่ะ
นี่นะคะมาดูนะคะ
อันนาอยากได้ อัน
โอ้ ใส่ได้ไหมล่ะเด็กๆมันจะใส่ได้ไหมล่ะคะ
มันใหญ่จริงๆใหญ่มากเลยอ่ะคิดไหม มันดูอันใหญ่ได้สิ
ลองดูค่ะ เอารถมาใส่ค่ะ ใส่ได้ไหมคะ
มันอันใหญ่
ใส่ไม่ได้นะคะอดค่ะ
แล้วก็มันเลียมัน จุ๊บไปจุ๊บ
อันนี้ได้แต่ถือไว้นะคะของจริงคือในนี้ค่ะในตะกร้าในรถเข็นของตัวเองนะคะนี่
ได้ ได้
แล้ว
ใหญ่อันนี้น่าจะเป็นขายจะบองนะคะไม่ใช่ของยักษ์หรอกของยักษ์มันไม่มีหรอกแบบ
ไข่สักไข่ชากระป๋องไข่
ไข่ช้ำมาปอง ไข่
ชากระป๋อง กาชาปอง
ไม่
ชากระป๋อง
ไข่อันนี้ได้ไหมนะ
ไม่ได้
ใส่ได้
อันนี้ได้ค่ะทุกคน
แต่เอาลูกอมเยอะมากก็ไม่ดีเมื่อกี้มันคือไก่ฟันไม่จ่ายเงินก่อนดีกว่า
ใช่ ลูกอม
แล้วยิ้มมาแล้วจะเป็นยังไงคะ
เมื่อกี้คือไข่ฟันชอบ คือไข่ฟันจะบอก
กาชาปองนะคะทุกคน
ไข่ฟันจะบอก
ไปค่ะอันนาหน่อยขอมาม่าดูหน่อยของอันนาได้อะไรมั่ง นี่นะคะได้2อย่างนะคะทุกคน
จริงจริง จะไปงะงะงะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย